อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมมังนะมามิ ระบอบประชาธิปไตย โดยมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อสอง ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความสุจริตขออภัยครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม และเสียสละเพื่อประโยชน์สุข เพื่อประชาชนและความเจริญของประเทศชาติ ข้อสาม ข้า
ครับท่านที่สองครับนายคำปากมาเลิศ ครับท่านที่สามครับนางคมขาน ครับท่านที่สี่ครับนายเสถียรโพสีขาว ท่านที่ห้าครับนายวิไลศรีละคร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองหมู่ที่หกตำบลเชียงใหม่
เอา ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องเล่า
ครับท่านที่หกครับนายนิกรธนสารครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง
เป็นสาม
ครับท่านที่เจ็ดครับ ท่านที่แปดนายสันติศรีพรซ้ายผู้ช่วย ครับท่านที่สิบเอ็ดครับนางสาวตุ่มปกาหวนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ครับท่านที่สิบสองครับนายพนัสประดับพันธ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ครับและท่านสุดท้ายครับท่านที่สิบสามครับนายทองใบเสียงทองคาครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหมู่ที่สามตำบลโพสี ครับในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ
ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ให้ดำรงตำแหน่ง โดยเฉพาะคนคนเก่า วิริยะอุตสาหะนะครับก็ให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับ ระเบียบวาระการประชุมนะครับ วันนี้นะครับก็มีข้าราชการ และก็พนักงานเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอโพชัยของเราหลายท่านนะครับ ซึ่งท่านแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็เป็นผู้จัดการไฟฟ้า อำเภอโพชัยนะครับท่าน อิสรพงศ์ บุตรศาสตร์นะครับ ท่านย้ายมาจากอำเภอโพนทองนะครับขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวเองครับเชิญครับ
ขออนุญาตยืนนะครับ เรียนท่านประธาน ในที่ประชุม ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ ท่านผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับ ผมนายอิสรพงษ์พงศา ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอโพชัยนะครับ สำหรับ ประชุมในครั้งนี้นะครับเห็นได้เห็นท่านผู้นำชุมชนมากหน้าหลายตานะครับมองไป มากหน้ารับตำแหน่งที่การไฟฟ้าโพชัยนะครับวันที่ หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ในโพชัยแล้วก็ได้มา มีโอกาสได้มาร่วมงานกับไฟฟ้านะครับก็ ต้องเข้าไปสัมผัสกับพี่น้อง ชาวบ้านผู้ใช้ไฟทุกท่านนะครับตัวกับ ท่านผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับทุกทุกตำบลนะครับทุกหมู่บ้านนะครับ ถ้ามีปัญหา ที่จะดูแลนะครับบริการและ หรือว่าการสนับสนุนจาก ท่านผู้นำชุมชนในพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่ผมก็ขอความร่วมมือนะครับ เพื่อให้งาน ของไฟฟ้าขอบคุณครับ
ครับก็ ทางอำเภอเป็นไฟฟ้าบ้านไฟฟ้าเกษตร ไฟฟ้านะครับก็จะมี หลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไร ท่านต่อไปนะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่ใหม่ท่านหนึ่งนะครับท่านพิมลยศอุบลนะครับตำแหน่งอาสาพัฒนา นะครับ ก็รับผิดชอบตำบลขามเปี้ยนะครับตำบลขามเปี้ยท่าน นะครับที่จะต้องทำการเลือก ภายในเดือนนี้มั้งใช่ไหมครับกรรมการหมู่บ้านผู้ผู้ที่ ผู้ที่รับผิดชอบทางด้านพัฒนาชุมชนนะครับที่ที่ต้องรู้กรรมการหมู่บ้านนะครับที่จะต้องเลือกใหม่ นะครับแต่งตั้งอาจจะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ก็แล้วแต่พรหมพิลา พรหมพิลา ท่านผอโรงเรียนโพชัยท่านใหม่นะครับย้ายมาใหม่ ย้ายมาจากโรงเรียนสามขา อำเภอโพนทราย ครับท่านเป็นคนอำเภอเกษตรพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยท่านก็ได้ลงพื้นที่ อำเภอธวัชบุรีอำเภอจตุรพักษ์พิมานและก็อำเภอศรีสมเด็จนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ ผมก็ได้ไปต้อนรับท่านนายก ที่อำเภอศรีสมเด็จนะครับที่ค่ายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับซึ่งในวันนั้นท่านและคณะ นะครับก็ได้มาตรวจเยี่ยม ติดตามเกี่ยวกับเรื่อง ร้อยเอ็ดโมเดลนะครับก็คือเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของจังหวัด ซึ่งเป็นนโยบาย เร่งด่วนนะครับซึ่งเราได้ปฏิบัติมาแล้วในรอบสามเดือน ที่แล้วนะครับซึ่งก็เสร็จสิ้นลงซึ่งมีผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้มาให้นโยบายเพิ่มเติมที่จะต้องดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็คงยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมตามนโยบายป้องปราม ป้องปราบ บำบัด ฟื้นฟูนะครับ ร้อยเอ็ดโมเดลนะครับซึ่งอำเภอเราก็จะต้องดำเนินการไปเรื่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่ความร่วมมือ นะครับไม่ความร่วมมือตอนนี้ทางศูนย์ยาเสพติดอำเภอแล้วก็ ทางสภทั้งสองสภก็ลงติดตาม กลุ่มคนที่ไม่ความร่วมมือและก็กลุ่มคนที่ บำบัดแล้วไม่ผ่านแล้วก็จะส่งต่อตำบลอื่นไปอีกนะครับโดยจะเราจะส่งที่อำเภอธวัชบุรีส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนค่ายพระพุทธยอดที่ไม่ผ่านกระบวนการ นะครับคือไม่ผ่านหลักเกณฑ์ ในการบำบัดซึ่งก็มีอยู่ เยอะพอสมควรนะครับอำเภอเรานะครับ ในส่วนของผู้ที่ไม่ความร่วมมือนี่ก็มีอยู่ประมาณ ประมาณเกือบสามร้อยคน สามร้อยคนซึ่งเป็นในเขตพื้นที่สภ.โพชัยนี่ร้อยแปดสิบเจ็ดรายและสภ.เชียงใหม่นี่ประมาณแปดสิบ กว่ารายนะครับประมาณนี้ซึ่งเราก็ผ่านก็จะส่งต่อ วินิจทันตรักษ์นะครับก็แจ้งที่ประชุมเพื่อโปรดทราบและท่านก็ไปแจ้งผู้ปกครองเขาด้วยนะครับต้องแจ้งว่าคนที่ไม่ผ่านเขาก็มีรายชื่ออยู่ที่ อำเภอแล้วก็ที่สาธารณสุขอำเภอนะครับส่วนสภ.ก็มีเราก็จะส่งนะครับในเรื่องของท่านนายก ลงพื้นที่ติดตามเรื่องยาเสพติดนะครับ เรื่องที่สองนะครับเรื่อง นะครับไอ้คนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพก็ไม่ต้องไปสำรวจเขานะครับ เอาเฉพาะคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เป้าหมายก็คืออะไรคนยากไร้คนพิการ เราก็จะได้สำรวจแล้วก็ขอผ้าห่มกันหนาวไปยังกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรา จะเริ่มจะจัดเดือนกุมภานะครับ ในช่วงกุมภานะครับ ปกติแล้วเราก็จะจัดเนื่องจากว่าในช่วงช่วงเวลาดังกล่าวนี่จังหวัดร้อยเอ็ดมีงานมีงานเยอะ เพราะว่าจะมีคนมีนักเรียนจากต่างจังหวัดเข้ามาเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับทางจังหวัดเราก็ได้เลื่อนงานกาชาดประจำปีของเราช่วยสนับสนุน รวมน้ำใจเพื่อกาชาดนะครับก็คงจะเป็นเหมือนเดิม เหมือนปีที่ หมู่บ้านนั่นแหละ หมู่บ้านละ สองร้อยหรือสามร้อย ผมจำผมไม่รู้ท่านกำนัน งานกาชาด หัวหน้ายา สองเนาะ สองร้อยปีนี้ก็คงยังเหมือนเหมือนเดิมแหละนะครับท่านเตรียมไว้ก็แล้วกัน เตรียมหากองทุนไว้นะครับเดือนกุมภาพันธ์ไม่ได้ว่าเขาให้ให้ไป ไปรวมน้ำใจกันตอนไหน เพราะยังไม่มีมตินะครับว่าให้ไปรวมเดือนไหนอาจจะเป็นเดือนมกราคม เตรียมเตรียมสนับสนุนกาชาดนะครับก็ไม่เยอะไม่เยอะ บ้านละสองร้อยไม่เยอะนะครับ ผู้ใหญ่ไหนอย่างไรก็ให้ประสานทางฝ่ายปกครองนะครับ เรื่องวาระที่สามนะครับเรื่องเพื่อทราบเชิญครับ